ของแต่ละบุคคลนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่นะครับ2 เดือนกว่า
แล้วก็โชว์อยู่ที่ เกาะหลีเป๊ะนะครับ พลทหารณรงค์กรสุวรรณรัตน์พลทหาร สุวัฒน์หนูเอียดพลทหารพิราพงษ์เหล่าแก้วหนูพลทหารอัศดาวุฒิกันหา พลทหารวีรพัฒน์ยอดแก้วต้องมีการได้รำครูนะครับ เป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประวัติศาสตร์นะครับที่ประสาทวิชาความรู้ให้เป็นการดำรงไว้ซึ่ง ท่าไหว้นะครับท่าไหว้ครูนะครับ ที่นำมาใช้ประกอบด้วยท่าประนมนะครับท่าสอดสร้อยมาลาท่าพุ่งหอกโมกขศักดิ์ท่าขุนแผนควันม่านท่าหงเหิน
เรียน นะครับ2เร่งเตรียมชีวินสาพร้อม3คอยเพ่งยนยินเขาอยู่ตลอดมา4มันฝึกเตรียมพร้อมย่อมได้หมายผล นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมนะครับโดยเฉพาะน้องๆทหารใหม่ นะครับที่เข้ามา ญาติได้ชมอยู่ตอนนี้คือนะครับการแสดงนะครับการ ครับสำหรับแม่ไม้มวยไทยนะครับในท่าแรก นะครับก็จะเป็น ท่าจระเข้ฟาดหางนะครับซึ่ง การแสดงนะครับจะมีแม่ไม้นะครับแส้ในการปฏิบัตินะครับ
กระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใด
ซึ่ง
ไทย
15 ท่าก็มีจระเข้ทอดหาง หนุมานถวายแหวนนะครับบาทาลูกพักนะครับมอนยันหลักรามสีกว้างขวานนะครับหักงวงอายลานะครับฤาษีปลดยานะครับวาง ครับ ลืม เอ๊ะเราว่าทำไมไม่แจ้งเตือนก่อน
ชุดที่3นะครับ
ตอนนี้ชุดที่3คือชุดเก็บปอกนะครับ
ชุดที่ 3นะครับจะเป็นชุดต้นเขตพลทหารเจตดาศรีทวีเสียงประกอบด้วยนะครับสำหรับทิศตะวันออกนะครับประกอบด้วยพลทหารสรวรรณกำพันธ์พลทหารณัฐวุฒิ
ช่วยเหลือ นะกลุ่มไลน์ที่พวกเราเข้ากันอยู่100 กว่าคนผมก็อยู่หนึ่งในนั้นแจ้งเตือนบอกกล่าวตรงไหนที่กองพันรับปากนะครับนะจะเข้าไปดูแลนะรวมถึงทหารที่อยู่ในพื้นที่นะครับยินดีที่จะรับใช้พวกเราก็เพื่อไม่รบกวนพวกเรานะครับหลังจากนี้ก็จะได้ไล่ตามลำดับพิธีในส่วนอื่นนะครับเข้าใจว่าพวกเราอยากคุยอยากกินข้าวโอกาสนี้ก็คงพบปะพวกเราเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
นะครับท่าน ใครไม่เคยอ่านเลย อยู่กับพ่อกับแม่เอามือลง